뭐야 สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วครับผมคิวสติงคาววันนี้เรามาล่าปลาช่อนงูเหลือม กันเหมือนเดิม Northern Snakehead นะครับเป็นปลาช่อนอยู่เกาหลีครับผมที่ญี่ปุ่นที่เรียกกันว่าไรเงียว วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำเล็กๆครับผม นี่ อ่างเก็บน้ำเล็กๆต้นกระจับมีปะปลายบางๆครับ แต่ว่าตอนนี้อุปสรรคของเราก็คือลม ลมพัดดีจังเลย โอเคฮะ ไม่ใช่ปัญหาเราลองตีได้เลย <coughs> อันนี้เราใช้เป็นเหยื่อ BABILON นะครับเพื่อนๆ จะลองเป็นสีเขียวน้ำตาลกันแล้วกัน โอเคครับ ลองตีกันเลย BABILON BABILON อะไรเยอะ เดี๋ยวที่ตีดีกว่าเพื่อนๆเราใส่ชุดกันน้ำแล้วลุยเข้าไปข้างในเลยไป โอเคครับเพื่อนๆแปลงร่างละใส่ชุดกันน้ำพร้อมลุย เราเดินเข้าไปในป่าลึกๆกันครับ ลุยเข้าไปเลยมันก็จะเป็นน้ำ ประมาณหัวเข่าเกือบถึงบางทีช่วงก็ถึงเอวเหมือนกันโอเคลุยกันเลย ตีเป็นน้ำโล่งๆฝั่งตรงกลางๆดูดิ เผื่อ มีตัวเข้ามานอน ขึ้นมาละเรียบร้อย ไม่โดน กัดละกัดละ โอเคโอเคมีตัวครับเพื่อนๆมีตัว กวดกวดกวด กวด โอเค ตรงนี้มีตัว BABILON สีเขียวครับตัวนี้ โอเค ไปกันต่อครับ มันร้อนแล้วมันเข้าหลุมมัน
1 hour later.
ครับ 너무 더워. 힘들어. 한 마리 잡았어?
한 마리. 페이스북 라이브 아까 했어. Bye bye.
작은 거.
English.
작은 거?
<laughs>
<laughs> 큰 거 없어, 거기.
큰 거 저기 있어.
응, 어제 한번 먹었어. 가운데.
나 여기
먹었는데.
제일 큰 거 79 저번년.
Release 했어?
Release 했어. 여기 아니, 여기 금호 아파트 옆에 가까워.
여기 release 해야지, 여기서. 어제 베트남 사람 4명 있어. 안 좋아. 아씨, 진짜 개구리가 아씨. 그쪽에 있어, 베트남.
여기 어떻게 왔어?
누구? 어?
누가?
버스.
벌써 500번?
500번 여기 떡천 터미널하고
택시?
택시 4,000원. 싸.
아까 나 대구 갔다 왔어. 핸드폰 보고. 여기 덕천 있어.
<laughs>
나 생각 다시 나 여기 바로 나와 여기.
대구 갔다 왔어?
대구.
아, 맞아. 어제 어때?
아, 나 혼자 갔어.
어제 잡았어?
빠졌어. 두 번.
누가 1등?
내가 친구.
여자친구?
아니, 내가 친구.
아하.
집, 가까워.
응. 지금 안 물어. 더워. 저녁에 물어.
아까 진짜 커 저기 나 봤어.
어.
붕.
봤어, 두 번. 어? 뭐야? 뭐야?
가물치!
뭐야? 가물치지. 작은 거야.
가물치!
작은 거야. <laughs>
가물치!
작은 거야. <laughs>
30, 40, 40 정도.
40 넘어. Yes. <laughs> BABILON. โอเค สีเขียวครับ BABILON สุดยอด วู้ฮู้ 어때?
빌런 먹었어.
<laughs>
바빌론 좋아요.
BABILON 좋아하지? <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยมันครับเพื่อน ถ่ายรูปกัน 한 사진 좀 해줘.
응?
어. 여기 카메라 있어. 안 돼, 안 돼, 안 돼. 가지마. <laughs> 사진 먼저. 너무 더워. 옷 안 추워, 옷.
안 좋아.
죽을 것 같아. 아.
여기 안에 너무 더워.
어, 맞아. 한. 응.
นี่ครับผม BABILON ครับสีเขียว
오케, BABILON.
ปล่อยมัน <laughs> BABILON BABILON สีเขียวครับ โอเค
갖고 싶어, 거기.
먹고 싶 어 가야 지.
바이 바 이.
아, 숨. 숨, 숨.
숨?
네, 여기 봐. 아니, 여기. 어, 오케이. 반대쪽, 이쪽 게. 아, 맞아?
맞아.
ปล่อยมันไปเลย โอเค BABILON <laughs> โอเคครับ พักก่อนครับเพื่อนๆ ร้อน ชุดมันร้อน 더워요. 아니 더워요. <laughs> 옷 때문에 ชุดกันน้ำมันร้อน
안 좋아.
อยู่กับ โปรคานิฟาน from อินโดนีเซีย
안 좋아.
<laughs> โอเคฮะ ดูบุหรี่กัน เดี๋ยวเขาตีกันต่อ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม วันนี้เราก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เรามาตอนประมาณบ่ายสาม สามโมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็5:30ละ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน เพราะว่า อยู่เย็นไม่ได้นะครับ วันนี้มีธุระนิดหน่อย โอเคครับ ยังไงฝากไว้ด้วยฮะกับกบยาง BABILON วันนี้ใช้สีเขียวครับผม กับสีเขียววันนี้ ใช้ตัวเดียวเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ก็ตีไปไกลแล้วคุยกับเพื่อนอยู่ ทีนี้มัน ลากๆเคาะๆมามันก็กวดตามมาปื๊ดเลย เราก็เบรกแล้วก็เขย่าตอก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 นะครับ เป็นเทคนิค ทีแรกเราตีไปเราก็ลากก่อนครับ เช็คหมายดูว่ามันมีตัวป่ะ ถ้ามีตัวมันขยับใส่ ขยับใส่ปุ๊บแล้วก็ลากช้าๆ แล้วก็ค่อยเคาะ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 มา มันจะจ้องมาดูใกล้ๆครับ แล้วถ้าเคาะเคาะจังหวะที่เคาะที่หยุดเราจะเริ่มเคาะตึ๊ก มันก็จะดูดเลยครับเนี่ย ป๊อกนะครับ เป็นสไตล์ของ ช่อนไรเงียวนะครับ หรือว่าคัมบุชินนั่นเองนะฮะ โอเค ยังไงวันนี้อย่าลืมกดไลค์ ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่อง 13Crowns FishingTV นะฮะ กับเพจ 13 Crown Lure Thailand นะครับ กับผม EQ โอเค เราเจอกันใหม่ EP หน้า เราจะได้ตัวใหญ่ไหม แล้วก็จะไปล่ากันที่ไหน ติดตามรับชม ได้ใน EP ต่อไป ไปแล้ว